ทักษะการเป็นหัวหน้างานที่ดี Supervisory Skill บทที่ 4 ในบทที่แล้วเราได้พูดถึงทักษะที่จำเป็นสำหรับหัวหน้างานกันไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทักษะในการสื่อสาร ทักษะการวางแผน ทักษะการมอบหมายหรือติดตามงาน และทักษะเรื่องการสร้างแรงจูงใจรวมถึงทักษะในการแก้ปัญหาของหัวหน้างาน สำหรับในบทนี้เราจะมาพูดถึงทักษะที่จำเป็นอีกทักษะหนึ่งคือทักษะการวางแผนสำหรับหัวหน้างานกัน ซึ่งจะมีอยู่กัน 2 หัวข้อย่อยได้แก่ หัวข้อแรกคือเรื่องของ put first think first และหัวข้อย่อยที่ 2 ก็คือเรื่องของการวางแผนงาน เรามาเริ่มที่ put first think first กัน put first think first พูดง่ายๆก็คือทำสิ่งที่สำคัญกว่าก่อน ซึ่งจะเป็นทักษะหนึ่งใน 7 อุปนิสัยสำหรับการพัฒนาสู่ผู้ที่มีประสิทธิผลสูงสุด หรือ Seven Habits ที่เราคุ้นเคยกันนั่นเอง ในเรื่องของ Put first think first นั้นเป็นอุปนิสัยที่ 3 ของ Seven Habits ซึ่งจะเป็นเรื่องของการฝึกในเรื่องของการบริหารเวลา โดยเป็นการจัดเรียงลำดับความสำคัญของงาน เพื่อจะได้รู้ว่าเราควรจะต้องทำงานใดก่อน หลักคิดง่ายๆก็คืองานใดที่สำคัญมากกว่า เราควรจะเริ่มทำจากงานนั้นเป็นลำดับแรก โดยเราจะใช้หลักพิจารณาอยู่ 2 ปัจจัยด้วยกัน ปัจจัยแรกได้แก่เรื่องของความสำคัญของงาน และปัจจัยที่ 2 คือเรื่องของความเร่งด่วนของงาน เรามาดูนิยามเรื่องของงานที่เราบอกว่าเป็นงานที่สำคัญกว่ากัน งานที่สำคัญนั้นเราหมายถึงว่างานนั้นเป็นความรับผิดชอบหลักของเรา หรืองานนั้นจะกระทบกับเป้าหมายหรือตัวชี้วัดหลักของเรา และสุดท้ายคืองานนั้นเราจำเป็นจะต้องทำด้วยตัวเอง ที่ไม่สามารถที่จะมอบหมายให้กับผู้อื่นทำได้ นี่คือนิยามของที่เราบอกว่างานนั้นเป็นงานที่สำคัญ เราจะใช้ 3 หลักการนี้ในการพิจารณาว่างานใดสำคัญกว่ากัน ปัจจัยถัดมาเราพูดถึงเรื่องของความเร่งด่วนของงาน ความเร่งด่วนของงานนั้นเราก็จะพิจารณาจาก 3 ปัจจัยด้วยกันได้แก่ งานนั้นใกล้หรือว่าเลยกำหนดที่จะต้องส่งงานแล้วหรือยังนะครับ ถ้างานนั้นใกล้หรือว่าเลยกำหนดส่งงานแล้ว ถือว่างานนั้นเป็นงานที่เร่งด่วนแล้ว อีกประเด็นที่เราจะใช้ในการพิจารณาว่างานนั้นเป็นงานที่เร่งด่วนหรือไม่ คืองานนั้นอาจจะถูกแทรกเข้ามาอย่างกระทันหัน โดยที่เราอาจจะไม่ได้วางแผนล่วงหน้าเอาไว้ก่อน ซึ่งเป็นไปได้ว่างานที่ถูกแทรกเข้ามาโดยกระทันหันนั้นจะกลายเป็นงานที่เร่งด่วนเพราะเราไม่ได้วางแผนไว้อยู่ในแผนงานของเรานั่นเอง เมื่อเราเข้าใจ นิยามของปัจจัยทั้งสองปัจจัยคือเรื่องของความสำคัญและความเร่งด่วนในการพิจารณาว่างานใดนั้นเราควรจะทำก่อนหรือทำหลัง เราก็จะนำสองปัจจัยนี้มาใช้ในการพิจารณาว่างานใดที่เราจำเป็นจะต้อง ให้ความสำคัญหรือต้องทำก่อนหรือหลังกัน ทีนี้ในการนำมาใช้งานเราก็จะเอาเรื่องของความสำคัญและความเร่งด่วนมาใส่เป็นกราฟอยู่ในแกนแนวนอนและแนวตั้งโดยเราจะให้เรื่องของความสำคัญอยู่ในแกนแนวตั้ง แล้วเราก็จะแบ่งแกนความสำคัญออกเป็น2ส่วนก็คืองานที่สำคัญ และไม่สำคัญ ส่วนแนวนอนนั้นในแกนเรื่องของความเร่งด่วนเราจะแบ่งออกเป็น2ส่วนเช่นเดียวกัน ก็คืองานที่เร่งด่วนและไม่เร่งด่วน เมื่อเราแบ่งกราฟออกมาเป็นสำคัญไม่สำคัญกับเร่งด่วนและไม่เร่งด่วนแล้ว เราก็จะได้กราฟหรือตารางออกเป็น4ช่องด้วยกัน ส่วนแรกสีเขียวก็คืองานที่สำคัญและเร่งด่วน ช่องที่2สีฟ้าก็คืองานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน ช่องที่3ก็คืองานที่ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน และช่องสุดท้ายสีชมพูคืองานที่ไม่สำคัญและไม่เร่งด่วนเลย ซึ่งจากภาพเราคงพอจะนึกออกได้ว่างานใดที่เราจำเป็นจะต้องทำเป็นลำดับแรก แน่นอนก็คืองานในช่องสีเขียวก็คืองานที่สำคัญและเร่งด่วน ทีนี้เราจะมาดูกันว่าในแต่ละช่องนั้นเราควรจะมี action หรือดำเนินการกับแต่ละช่องอย่างไรบ้าง ช่องแรกงานที่สำคัญและเร่งด่วนแน่นอนครับเราควรต้องรีบทำอย่างทันทีอย่างเร่งด่วนเพราะเป็นงานที่กระทบกับภารกิจหรือความรับผิดชอบหลักของเราและ ใกล้จะถึงเวลาที่จะต้องส่งมอบงานแล้วต้องรีบทำให้เสร็จทันที ถัดมาในช่องสีฟ้าคืองานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน ควรจะให้ความสำคัญให้ความใส่ใจกับมันเพราะหลายๆ ครั้ง งานประเภทนี้ยังไม่ถึงเวลาจะต้องส่งยังพอมีเวลาที่จะทำภายหลังได้ ทำให้เราละเลยหรือไม่รีบทำเสียทันที ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมนักดังนั้นเราควรที่จะให้ความสำคัญกับงานประเภทนี้นะครับแล้วก็รีบทำให้เสร็จเสียแต่เนิ่นๆ หรือพยายามทำอย่างต่อเนื่องเพื่อให้งานนั้นเสร็จเสียแต่เนิ่นๆ หลายครั้งที่เรามักจะทิ้งงานประเภทนี้เอาไว้จนใกล้จะถึงเวลาที่จะต้องส่งงานแล้วถึงจะเริ่มทำงานนั้นๆซึ่งจะทำให้งานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนกลายเป็นงานที่สำคัญแล้วก็เร่งด่วนขึ้นมาทันที งานที่ไม่สำคัญแต่เร่งด่วน งานประเภทนี้มักจะถูกแทรกเข้ามาโดยที่ไม่อยู่ในแผนงานของเรา และงานประเภทนี้ก็มักจะมาใช้เวลาของเราไปไม่น้อยทีเดียว ดังนั้นหากเป็นไปได้งานที่ไม่สำคัญแต่เร่งด่วนนั้น เราอาจจะจำเป็นจะต้องใช้เวลาให้น้อยที่สุด หรือถ้าสามารถมีคนอื่นที่จะสามารถทำแทนเราได้ เราอาจจะมอบหมายงานประเภทนี้ให้คนอื่นช่วยทำแทนเรา และถ้าเรามักจะเจอกับงานประเภทนี้บ่อยๆ เราอาจจำเป็นจะต้องพิจารณาจัดงานประเภทนี้อยู่ในแผนงานของเราเพื่อป้องกันการที่จะเข้ามาแทรกโดยที่เราไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้า ประเภทสุดท้ายก็คืองานที่ไม่สำคัญและไม่เร่งด่วน งานประเภทนี้เมื่อเรามีเวลาว่างค่อยหาเวลามาทำหรือถ้าไม่มีความจำเป็นก็เอาออกจากรายการที่เราจะต้องทำเสีย เพื่อให้เรามีเวลาเหลือพอที่จะไปทำงานอย่างอื่นที่มีความสำคัญและเร่งด่วนมากกว่า งั้นโดยสรุปก็คืองานที่สำคัญและเร่งด่วนต้องรีบทำทันทีอย่างเร่งด่วนต้องทำให้เสร็จ ช่องที่ 2 ช่องสีฟ้างานที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วน ควรจะจัดสรรวางแผนในการทำอย่างต่อเนื่อง อย่าปล่อยไว้จนใกล้จะถึงเวลาที่จะต้องส่งจนกลายเป็นงานที่เร่งด่วนขึ้นมา ช่องสีเหลืองคืองานที่ไม่สำคัญแต่เร่งด่วนพยายาม ลดเวลาในการที่ต้องทำงานประเภทนี้ให้น้อย อาจจะให้คนอื่นช่วยทำแทน แต่ถ้ามีงานประเภทนี้บ่อยๆ ก็จัดให้อยู่ในแผนงานของเราเพื่อเราได้วางแผนบริหารจัดการกับมันได้ ช่องสุดท้ายช่องสีชมพูก็คืองานที่ไม่สำคัญและไม่งานไม่เร่งด่วนเลย ก็เมื่อเวลาว่างค่อยทำหรือออกจากรายการที่เราจะต้องทำเสีย เพื่อเรามีเวลาทำอย่างอื่นมากขึ้นนั่นเอง และนี่ก็คือหลักการง่ายๆของ Put first thing first ลองประยุกต์ใช้งานดูนะครับ หัวข้อถัดมาเราจะมาพูดถึงเรื่องของทักษะในการวางแผนสำหรับหัวหน้างาน จริงๆแล้วทักษะในการวางแผนนั้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นหัวหน้างาน แต่เมื่อเราเข้ามาทำงานเราควรจะมีทักษะเรื่องของการวางแผนที่ดี เพื่อเราสามารถที่จะ บริหารจัดการเวลาทำงานให้เสร็จได้ตามเป้าหมายและระยะเวลาที่เรากำหนด นี้โดยหลักการของการวางแผนงานก็จะประกอบไปด้วยเรื่องของ 1. เราควรจะมีการกำหนดเป้าหมายว่า อะไรคือเป้าหมายที่เราจะต้องทำให้สำเร็จ 2. เราควรจะต้องรู้ว่าในงานที่เราจะต้องทำนั้นจะมีขั้นตอนหรือวิธีการอะไรบ้าง 3. คือควรจะกำหนดระยะเวลาว่าในแต่ละขั้นตอนของงานนั้นควรจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ และควรจะเสร็จงานแต่ละขั้นตอน ในช่วงเวลาใด 4. คือในแผนงานควรจะกำหนดว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบ เพราะในหลาย ๆ งานเราอาจจะไม่ได้เป็นคนที่รับผิดชอบ หรือเป็นคนที่ลงมือทำเพียงคนเดียวเท่านั้น ดังนั้นเราควรจะกำหนดว่าในแต่ละงานในแต่ละขั้นตอนใครเป็นผู้รับผิดชอบ เพื่อเขาจะได้รู้ว่าเขาจะต้องรับผิดชอบหรือต้องทำในส่วนใด หรือในขั้นตอนใดและต้องเสร็จสิ้นในเวลาเมื่อไหร่ และสุดท้ายก็คือ ในแผนงานของเรานั้นควรจะมีการตรวจสอบและการประเมินว่า จากแผนที่เราได้กำหนดหรือได้วางเอาไว้นั้น เมื่อลงมือปฏิบัติจริงแล้ว สามารถทำตามแผนที่เรากำหนดไว้ได้จริงหรือไม่ รวมถึงมีการประเมินผลว่าผลลัพธ์ที่ออกมานั้นเป็นไปตามอย่างที่เราต้องการหรือคาดหวังไว้หรือไม่ นี้จากตัวอย่างแผนงานหรือ Action Plan ที่เรามักจะพบกัน แน่นอนครับเราควรจะกำหนดชื่อแผนงานว่าแผนงานนี้เป็นแผนงานอะไร และเป้าหมายของงานนี้หรือ Action Plan นี้คืออะไร โดยเราก็ทำเป็นตารางแผนงานขึ้นมา ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยลำดับว่าอะไรเป็นงาน 1 2 3 ซึ่ง ในแต่ละกิจกรรมในแต่ละขั้นตอนควรจะมีเรื่องอะไรบ้าง ใครควรจะเป็นผู้รับผิดชอบ ถ้ามีงบประมาณ หรือจำเป็นต้องใช้งบประมาณให้ใส่ไว้ด้วย เพื่อจะได้เห็นภาพรวมว่าในช่วงใดหรืองานใดจะต้องมีการใช้งบประมาณเท่าไหร่ และเมื่อใด ถัดมาก็คือช่วงเวลาหรือ period ว่าในแต่ละกิจกรรมหรือขั้นตอนนั้นเราควรจะทำให้เสร็จในช่วงเวลาใด และช่องสุดท้ายก็คือเรื่องของการประเมินและติดตามผล ที่จะใช้ในการบันทึกหรือการประเมินว่าเมื่อเราได้ลงมือปฏิบัติจริงแล้วเป็นไปตามแผนที่เรากำหนดไว้หรือไม่ ยกตัวอย่างครับ สมมุติว่าเรามีการวางแผนงานในเรื่องของการที่เราจะทบทวนปรับปรุงขั้นตอนการทำงานฝึกอบรม เป้าหมายที่เราต้องการจากงานนี้ก็คือเราจะมีขั้นตอนการฝึกอบรมที่เหมาะสมทันสมัยสอดคล้องกับการปฏิบัติงานในปัจจุบัน ในตารางแผนงานเราก็จะมากำหนดรายละเอียดกัน ยกตัวอย่างเช่น ระดับแรกที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องตั้งคณะทำงานในการที่จะมาทบทวนขั้นตอนการทำงานฝึกอบรม ผู้รับผิดชอบในการที่จะต้องจัดหาคณะทำงานก็อาจจะเป็น HR นะครับ ซึ่งในขั้นตอนการ ตั้งคณะทำงานก็อาจจะไม่มีงบประมาณที่เราจะต้องใช้ ในช่องถัดมาก็คือระยะเวลาว่าเราจะตั้งคณะทำงานให้เสร็จสิ้นภายใน 30 มิถุนา โดยอาจจะเริ่มตั้งแต่ 15 มิถุนา ในกิจกรรมหรือขั้นตอนที่ 2 หลังจากที่เราได้คณะทำงานแล้วเราอาจจะต้องเป็นเรื่องของการที่จะเริ่มทบทวนขั้นตอนการฝึกอบรมในปัจจุบันงั้นผู้รับผิดชอบก็จะเป็นคณะทำงานที่เราได้ตั้งขึ้น ในส่วนนี้ก็อาจจะมีเรื่องของงบประมาณเรื่องของค่าห้องประชุมที่ต้องใช้เรื่องของค่าเบี้ยเลี้ยงที่อาจจะต้องให้กับคณะทำงาน ในขั้นตอนการทบทวน เรื่องของขั้นตอนการฝึกอบรมในปัจจุบันก็เรากำหนดว่าควรจะต้องทำให้เสร็จภายในวันที่ 15 กรกฎาคม ซึ่งก็จะทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนเข้าใจว่างานในขั้นตอนนี้เราควรจะทำให้เสร็จภายใน 15 กรกฎาคม ในขั้นตอนที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบขั้นตอนการฝึกอบรมใหม่ โดยผู้รับผิดชอบก็คือคณะทำงานชุดเดิมนั่นเองและอันส่วนนี้ก็อาจจะมีเรื่องของงบประมาณเข้ามาเกี่ยวข้อง ซึ่งตามแผนเราคาดหวังว่าในขั้นตอนนี้เราจะทำให้เสร็จภายใน 31 สิงหาคม ในลำดับที่ 4 ก็คือขั้นตอนเรื่องของการจัดทำเอกสาร หลังจากที่คณะทำงานช่วยกันออกแบบขั้นตอนการฝึกอบรม แบบใหม่แล้ว ก็อาจจะต้องมาทำเรื่องของเอกสาร ที่จะใช้ในการที่จะขออนุมัติและสื่อสารให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้เข้าใจถึงขั้นตอนการฝึกอบรมแบบใหม่ โดยในส่วนนี้เลขาของทำงานอาจจะเป็นผู้รับผิดชอบซึ่งอาจจะไม่มีงบประมาณ และเราตั้งเป้าหมายให้เสร็จภายใน 15 กันยายน ในขั้นตอนที่ 5 เมื่อเราทำเอกสารเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นเรื่องของการที่จะนำเสนอผู้มีอำนาจที่จะอนุมัติในขั้นตอนใหม่ที่เราได้นำเสนอ โดยผู้รับผิดชอบก็คือคณะทำงานและก็พยายามจะทำให้เสร็จภายใน 20 กันยายน ขั้นตอนสุดท้ายเมื่อได้รับอนุมัติแล้วเราก็จะมีการประกาศใช้ขั้นตอนการฝึกอบรมในรูปแบบใหม่ให้ทุกคนได้ทราบโดยผู้รับผิดชอบก็อาจจะเป็น HR แผนงานก็คือทำประกาศให้เสร็จภายใน 25 กันยายน จากตัวอย่างของแผนงานเรื่องของการทบทวนปรับปรุงขั้นตอนการทำงานฝึกอบรมจะเห็นได้ว่า เราอาจจะต้อง แตกงานออกมาเป็นขั้นตอนย่อยๆว่าในงานที่เราต้องทำนั้นมีกี่ขั้นตอนหรือมีกี่กิจกรรมใครควรจะเป็นผู้รับผิดชอบและในแต่ละงานนั้นควรจะทำให้เสร็จภายในช่วงเวลาใด สำหรับในช่องสุดท้ายคือเรื่องของการประเมินและติดตามผลนั้น เราก็จะใช้ในการเรื่องของการบันทึกว่า เราได้วางแผนเอาไว้แบบนี้แล้วเมื่อเราปฏิบัติจริงแล้วเราสามารถทำได้ตามแผนงานที่เรากำหนดไว้หรือไม่ยกตัวอย่างเช่นเราบอกว่าเราอยากจะตั้งคณะทำงานให้เสร็จภายใน 30 มิถุนา แต่เมื่อเราไปทำงานจริงปรากฏว่าเราสามารถตั้งคณะทำงานได้เร็วกว่ากำหนดก็คือเสร็จตั้งแต่ 25 มิถุนา ก็จะทำให้เรารู้ว่าเราทำงานได้เสร็จเร็วกว่าเป้าหมายและเรามีระยะเวลาเหลือที่เราจะสามารถทำขั้นตอนต่อไปได้เร็วมากขึ้น หรืออย่างในตัวอย่างของกิจกรรมที่ 2 เรื่องของการทบทวนนั้น ตามแผนงานเราคาดหวังว่าจะเสร็จภายใน 15 กรกฎาคมแต่ปรากฏว่าต้องใช้ระยะเวลามากกว่านั้น เนื่องจากมีฝ่ายอื่นที่เกี่ยวข้องต้องมาพิจารณาด้วยทำให้พอเราทำงานในขั้นตอนนี้จริงๆแล้วเราทำได้ล่าช้ากว่าแผนคือไปเสร็จที่ 25 กรกฎาคม ดังนั้นเราก็จะทราบแล้วว่า ในขั้นตอนต่อไปเราจะต้อง เร่งให้ใช้เวลาให้น้อยลง หรืออีกตัวอย่างหนึ่งในขั้นตอนที่ 3 คือเรื่องของการออกแบบขั้นตอนการฝึกอบรมใหม่ เราคาดหวังว่าจะให้เสร็จภายใน 31 สิงหาคม แต่ปรากฏว่า พอเริ่มลงมือทำจริงๆแล้วก็ล่าช้ากว่าแผนไปเสร็จที่ 8 กันยา ตัวอย่างการประเมินหรือการติดตามผลในขั้นตอนที่ 4 คือเรื่องของการจัดทำเอกสาร ซึ่งเราจะเริ่มทำจริงๆ คือ 9 กันยายน ซึ่งจากแผนเราคาดหวังว่าเราจะเริ่มทำจริงคือ 1 กันยายน ดังนั้น คนที่ทำงานในส่วนเรื่องของการจัดทำเอกสารจะพอทราบแล้วว่าถ้ายังอยากให้เอกสารเสร็จภายใน 15 กันยายนนั้น จะต้องพยายามทำให้ เร็วกว่ากำหนดที่คาดหวังไว้ คือจากเดิมคือต้องใช้เวลาประมาณ 15 วัน อาจจะใช้เวลาได้แค่ 7 หรือ 8 วันเท่านั้นเอง ดังนั้นถ้าหากว่าเราสามารถที่จะไปเร่งในขั้นตอนที่ 4 ได้ ทำให้เสร็จภายใน 15 กันยายน ก็จะกลับมาอยู่ในแผนงานของเรา ก็คือสามารถที่จะนำเสนอได้ภายในวันที่ 16-20 กันยา และเมื่อได้รับอนุมัติเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถที่จะประกาศใช้ได้ตามแผนก็คือ 25 กันยานั่นเอง ดังนั้นจากตัวอย่างที่เราได้เห็นเรื่องของการประเมินและการติดตามผลนั้นจะมีประโยชน์อย่างมากทำให้เรารู้ว่าปัจจุบันนี้จากแผนที่เราวางเอาไว้ เมื่อเราลงมือทำจริงแล้ว มันเป็นไปตามแผนหรือไม่ทำได้เร็วกว่าหรือล่าช้ากว่าเดิม หรือเราควรจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการหรือแผนงานอย่างไรบ้าง เพื่อให้งานของเรานั้นสำเร็จตามระยะเวลาที่เรากำหนดตามแผนงานที่เรากำหนด หรือ ให้เกิดการล่าช้าน้อยมากที่สุด